ใช้ flushing บ่อยไม่ดีหรอกเครื่องพัง จริง ๆ แล้ว flushing อะครับสามารถใช้ได้บ่อยๆได้เลยครับ แต่ว่าสิ่งที่มันต้องเพิ่มคืออะไรฮะต้นทุนครับในการ flushing อ่ะแล้ว flushing คืออะไร เนี่ยครับ flushing เอามาให้เห็นกันตรงนี้นะครับ flushing เนี่ยครับตัวนี้ครับ S-Oil เซเว่น Clean Clean ก็คือการล้างนั่นเอง ตัว flushing เนี่ยคือน้ำยาล้างห้องเครื่องนั่นเอง ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับในการที่จะไป flushing ห้องเครื่องการ flushing เนี่ยครับคือการที่เราใช้น้ำมันมาเนี่ยเป็นหมื่นๆกิโล มีคราบเขม่ามีคราบตะกรันหรือน้ำมันเครื่องเก่าสารเพิ่มคุณภาพที่ติดอยู่ตามชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องออกครับตัว flushing ตัวนี้ครับเหมือนกลั้วปากครับแปรงฟันเสร็จก็ต้องกลั้วปากด้วยถูกไหมฮะแล้วก็ถ่ายออกมาใช้ base oil ในการล้างนะครับเวลาเราล้างออกมาปุ๊บเนี่ยโอเคอาจจะออกไม่ทั้งหมดเนื่องจากก็จะมีน้ำมันเก่าค้างอยู่บ้างที่เป็นตัว flushing แต่จริงๆแล้วไม่ส่งผลเสียเนื่องจากว่าเป็น base oil นะครับเมื่อ flushing แล้วเนี่ยครับเครื่องยนต์ก็จะสะอาดเหมือนใหม่เทน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปประสิทธิภาพของน้ำมันใหม่เนี่ยก็ทำงานได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และช่วงนี้ครับบริษัทมีแถมฟรีด้วยนะฮะเราให้ลูกค้าไปใช้ฟรีๆเลยนะครับสำหรับ flushing สำหรับคนที่ซื้อน้ำมันเครื่องรุ่นไหนเนี่ยเรามีแถมฟรีไปเลยปกติเนี่ยเราจำหน่ายอยู่ที่ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับการ flushing หนึ่งครั้งแต่ตอนนี้ครับเราอยากให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์สูงสุดครับไม่ว่าจะซื้อน้ำมันเครื่องเซตใดก็แล้วแต่นะครับอย่างเงี้ยหกลิตรแถมหนึ่งลิตรมีกรองตรงรุ่นให้ด้วยนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ร้องขอกันเข้ามานะครับก็มีแถมให้ด้วยก็สำหรับรถที่เป็นเครื่องใหญ่นะครับก็มีอาจจะมีความกังวลนะครับในเรื่องของว่าแค่สี่ลิตรเนี่ยจะพอไหมที่เราแถมไปให้นะฮะน้ำมันเครื่องเนี่ยจะนอนอยู่ที่ก้นอ่างอยู่แล้วแล้วก็มีฝักบัวในการดูดไปล้างในส่วนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงพอแต่ว่าห้ามเร่งเครื่องนะครับแล้วก็ตอนที่ใส่น้ำมันเครื่อง flushing เนี่ยก็อย่าให้เกินห้านาทีแล้วกันเพื่อไม่ให้เครื่องยนต์ร้อนพอ flushing ออกมาแล้วก็ถ่ายทิ้งก็สะอาดเหมือนกันครับสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้ครับติดตามเราได้ที่ S-Oil Thailand ครับ